สวัสดีเพื่อนๆชาว FC ออนไลน์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพามาดูกิจกรรมใหม่นะครับ TOTY นะครับหรือ Team of the Year นะครับ เรามาดู เขาเรียกว่าไทม์ไลน์คร่าวๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น week แรกเนาะก็จะเป็นกิจกรรม ของ week แรกนะครับ แล้วก็จะมีวันที่ 27 เนาะ จะเป็นให้แลกเปลี่ยนเจซินโยนะครับ 94 นะครับ ก็ไทม์ไลน์คร่าวๆตามรูปเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกิจกรรมในเกมกันเลยนะครับ ไป อันแรกนะครับไปดูหน้าหลักก่อนนะครับ ก็จะเป็นพวกนักเตะนอมินีนะครับหรือผู้ถูกเสนอชื่อเนาะ อันนี้ OVR ก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตัวน่าสนใจเดิมๆครับจูดนะครับเอ็มบัปเป้เอเดอร์สันวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ แต่ OVR ก็จะน้อยกว่าU TOTY เนาะ เนี่ยฮะ <coughs> อันนี้เป็น U TOTY 4 ตัวแรกนะครับ แล้วก็กิจกรรม แรกนะครับที่ดูนะฮะ ก็คือเส้นทางผู้เสนอชื่อ A มันจะมี challenge ให้เล่นนะครับเล่นได้วันละ20 ครั้งนะครับ ต่ออันนะ นี่ยังไม่นับรวมการ refresh นะฮะ นี่ครับกิจกรรม เนี่ย refresh ได้ด้วยนะครับ3 ครั้ง เนาะ เราก็จะใช้แต้มนะครับมารับตั๋วนะครับ 100 แต้มต่อ100 ตั๋วนะครับ เราจะมีเอาแต้มนะครับมาเดิน เส้นทางนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งระหว่างเส้นทางนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีทางแยกให้เรานะครับ คือจะขึ้นไปแลกนักเตะข้างบนไหมหรือว่าจะไปต่อ ส่วนตัวผมน่าจะไปต่อยาวๆเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีมัสเคให้แลกด้วยนะครับ เราไปสุดตรงนี้ นะครับมันจะเลือกให้เลือก3ตัวนี้นะครับ ใครขาดตัวไหนก็เลือกได้แต่ส่วนตัวผมน่าจะเลือก การ์ด92นะฮะแลกตัวนี้นะแพ็ค เพราะว่า2ตัวนี้ OVR มันน้อยอยู่ครับ แล้วก็การอัพต้องใช้มัสเคด้วยครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะตำแหน่งพวกนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ อย่าง CM ก็มีหลายตัวอยู่นะ CF ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไปต่อที่นี่ฮะ <coughs> อันนี้เป็นกิจกรรม ตำนานนะครับ จะมี3ตัวให้เลือกเนาะก็คือแลมพาร์ดคานาวาโรแล้วก็ คาวาโยนะครับซึ่งผมเลือกแลมพาร์ดมา กิจกรรมนี้มันจะให้แต้ม สายฟ้าในวันละ3ครั้งนะครับ เอาสายฟ้ามาเล่นกิจกรรม นี่ฮะจะมีเล่นกับบอทนะครับ อันนี้เป็น BS Attack นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Head to Head นะครับ ซึ่งแต้มแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็อิงจาก แรงเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรากด vs Attack หรือว่า Head to Head นะครับ ส่วนแรมพาตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเราชนะครบ40ครั้งเนี่ยมันถึงจะเปิดอันแรกให้เนาะ แต่ที่เหลือจะเป็นแลกเปลี่ยนเอานะครับ ถ้าใครเกิดอยากเก็บแค่ชัยชนะก็เล่นแต่เนี่ยฮะเป็นกระบอท แต่แต้มถ้วยจะได้น้อยนะครับแต้มถ้วยก็จะมาแลกแพ็คด้านขวานะครับ นี่ฮะใช้แต้มถ้วยในการแลกเนาะ ประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้ นะครับ ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะก็เนี่ยแหละครับ Head to Head เนาะ ต่อไปเป็น UTOTY นะครับ เป็นกิจกรรมแต่ละอาทิตย์นะฮะ มี3อาทิตย์เนาะ พอไปครบ3อาทิตย์ปุ๊บก็จะให้เลือก3ตัวนี้นะครับ เป็นเอเดอร์สันฟิมปงแล้วก็ ใส่วัดดวงนะครับเป็นแพ็กสุ่ม นี่ฮะ กิจกรรมก็นี่ครับทำประตู100ลูกนะครับ แอสซิสต์50นะครับ รับ15รางวัลนะครับ ในการเสนอชื่อ A ก็คือกิจกรรมเดินเมื่อกี้เดิน15ครั้งนะครับ อันข้างล่างสุดก็เป็นเดิน30ครั้งนะครับ ประมาณนี้นี่ฮะ เดินตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ คือเดิน15ครั้งก็คือเดินไป15ครั้ง อีกอันก็30ครั้ง30ครั้งนี้น่าจะเกือบสุดแล้วมั้งครับ แล้วก็มีด้านซ้ายเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรางวัลเนาะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมวีค2วีค3นะครับ ก็จะอิงตามเส้นทาง A B C ไปเลยครับ แล้วนี่ฮะนักเตะ TOTY คนที่12นะครับ ซึ่งเหมือนเห็นผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเห็นจากที่ไหนอ่ะน่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ CR7 เนาะ ก็ลองมารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ อันนี้จะเป็น ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับกิจกรรมใหม่นะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมประจำวันประจำอาทิตย์นะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะแลกเปลี่ยนประจำวันนะครับ ก็นั่นฮะ เกลือ ประมาณนี้เนาะกิจกรรม อันนี้ก็เป็นประจำสัปดาห์ ถ้าทำครบไปได้เปิดแผงอัลตร้านะครับ อันนี้กิจกรรมประจำเดือนนะครับ ก็จะมี แต้มโทเค็นให้ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมยาวๆเลยเนาะก็20วันขั้นต่ำนะครับต้องล็อกอิน อันนี้เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือแลกนักเตะนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีให้รับของได้นะครับ ต้องแลกจากหน้านี้มันก็จะบอกชื่อแพ็คนะครับ อันนี้คือแพ็ค3นะครับ85ถึง97เห็นไหมฮะอัน ต่อไปเป็นแพ็คที่4ใช่ไหมฮะ แพ็คที่4ก็จะเป็น ตัวนี้ นะวะ เดี๋ยวนะ แพ็คที่4 8897นะครับ นี่ครับ8897เนี่ยฮะถูกแล้วครับ8897เพราะว่า อีกอันเป็นไอคอนพื้นฐานไอคอนพื้นฐานผมยังไม่เห็นอะ หรือจะมาทีหลัง ไม่มีนะ นี่นะครับผมว่าเพลงนี้แหละ8897นะครับ ก็ไปแลกกันสนุกสนุก ถ้าใครมีตัวอยู่แล้วนะครับกิจกรรมย่อยตัวเลยแหละมา อันนี้เป็นโหมด challenge ที่ ถ้าใครดวงดีก็ได้นะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะเป็นสีทองนะครับน่าจะเป็นสีทองเหมือนกิจกรรมที่แล้วเนาะ จะได้แพ็คดิ8น่าจะ85นะครับขึ้น มาครับ มาเปิดแพ็คกันบ้างดีกว่า แพ็คไหนดี ลองนี้ก่อนไหม ลองนี้ก่อน8797โอ้นี่7597แต่มีโบนัสเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้8797 85 88ครับ ถ้า88นี่สุ่มได้ครั้งเดียวนะ ลองนี้ก่อน ยังไงบอกนะครับ โอ้โหแดงมาเชียว ฝรั่งเศส CDM มักเซย ใครวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ เข็ม ไม่ไหวมั้งแพ็คนี้เอา ผมว่าแพ็คนี้ดีกว่า เนี่ย ไม่ เอา นี่แหละ ถ้าคนมันจะได้ครับ เปิด1,200มันก็ได้ครับ ไป เขียว บอกแล้วครับ เขียวอีกแล้ว มันไม่บอกเลยอะ โอ้โหบอกหน่อย มาแล้วครับ โอ้เขียว ยังไง นิ่ง เข็ม โอ้โห ไป เขียว โอ้ สุดท้ายครับ ไม่วอล์กนะครับ เข็มปิดเลยนะครับ เหลืออีก 8,000 จัด 6,000 อีกรอบหนึ่ง ไป ไม่วอล์กเลยครับ รอบนี้ ไป เอาให้หมดเลย อ๋อ 800 นี่แหละ 2,400นะครับ 3แพ็คสุดท้ายครับ จะวอล์กไหม ไม่วอล์กครับ โอเค เจ๊งครับ เข็มปิดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ใครถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ